สวัสดีค่ะจำได้ไหมว่าเราคือใคร นี่คือนิกกี้นะคะ วันนี้เราจะมาทัวร์กองถ่ายนะคะ ไม่บอกว่าเป็นกองถ่ายอะไรเพราะว่าเป็นความลับต้องรอ on air ก่อน แต่กองถ่ายเนี้ยจะมีอะไรตื่นเต้น ต้องไปดูกันดีกว่า มาเร็ว ที่เห็นอยู่นะคะ คือตากล้องไม่ได้รับเชิญแต่ถ่ายสวยเวอร์ ชื่อพี่ก้องนะคะ และนี่น้องซอลหรือน้องวิเวียนนะคะ ที่วันนี้มาเล่นเป็นเกลือโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ้วนนิดนึงนะ
อย่าพึ่งน้ำลายไหลค่ะ นี่แค่ออเดิร์ฟยังมี
น้ำลายไหลหรือจะอ้วก
น้ำลายไหลสิน้องซอลน่ารักอันแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะวิเวียอาริสาค่ะ เล่นเป็นซอลค่ะ โอ้เย่
อยากเห็นตอนถอดเสื้อจังเลยอ่ะ อยากเห็นไหมคะยกมือยกมือหน่อยยกมือหน่อย นี่ทะลึ่งนะเนี่ยเอาถอดเสื้อหน่อย
ต้องมีแบบแน่แน่
แต่แต่แต่จ่าย100ถอดเสื้อหน่อย